คุณเห็นเขามองบ้านเลย
คือมาถึงก็ดูบ้านเราก่อนแล้วไม่ไป
อืม
ไม่ไปไม่ไม่ไม่ดูหลังอื่น
คือแสดงว่าเจาะจงมาแล้วตั้งแต่ต้น
ใช่ฮะ
คือดูอย่างเงี้ยดูรู้ว่ามาเอาจักรยานใช่ไหมคุณนันอย่างเงี้ย
เห็น นี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเจตนาอะไรเงี้ยเนี่ยนี่ก็วน
ไม่รู้กัน
เพราะว่าก็ให้เพื่อนรออย่างเงี้ยคุณนันคือให้เพื่อนรอ
สี่โมงอ๋อเลยครึ่งชั่วโมงถึงมาใหม่
ไม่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 ถึงครับ
เพราะนี่มันตีสี่
อ๋อมันมันไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องดูเวลาอีกทีหนึ่ง
อ๋อนี่ไม่ใช่เวลาไอ้นั่นเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อดูตรงนี้
ฮะ
สี่ยี่สิบเก้า
แต่เห็นมันดังอยู่พักใหญ่นะคุณนันอย่างนี้มันเหมือนกับเข้า
หมาเห่าใช่ไหมหมายถึง
มันเหมือนมันเข้ามาแป๊บเดียวแต่จริงๆหมาเห่านานอยู่
นี่ก็ แต่ก็ไม่น่าถึงนาทีนะฮะที่ที่ที่วนเข้ามา
อืม
ก็ก็คือดูเวลาตรงนี้นะ
ใช่ครับ อ๋ออันนี้เราตั้ง
อาจจะไปวนบ้านอื่นดูคือดูแบบอะไรอย่างนี้
ไม่ละนี่นี่นี่เราตั้ง speed ช้าครับมันเลย มันเลย ออกมาช้าหน่อย
นี่เป็นสี่ครึ่งเลย
อ๋ออันนี้เริ่มที่ตีสี่ครึ่งเป็นต้นไปมันมันจะ run ทุก เอ่อครึ่งชั่วโมงฮะไอไอตัวเวลาตัวนี้
อืม
เนี่ยมาละไฟมาละ คราวนี้พุ่งตรงเลย
คนเดิมไหมคุณแม่
คนเดิมครับชุดเดิม
คนเดิม
ไม่ไม่หมายถึงว่าไอ้ไอ้รอบแรกดูคน ไอ้คนรอบแรกเนาะ ตอนขึ้นรถ